บรรพบุรุษทั้งหลายที่ไม่ได้เอ่ยนามนะคะ เจ้ากรรมนายเวร ก็อนุโมทนาสาธุนะคะ เหรียญถือเหรียญไว้ลูก
เหรียญหาย
<laughs> เอ้าหล่นป๊อกแลกป๊อกแลกลงข้างล่าง <laughs> แพรไหมตรงไหนลูก
ขาเอาดอกก็ไม่เงินขาเอา
ตรงไหนลูกนี่ไงนี่ไงเนี่ยตามพี่เนโอ้สาธุสาธุค่ะ
ตรงไหนก็ได้ตรงไหนก็ได้ เออ ดอกไม้
ดอกไม้ลูกดอกไม้ สาธุ เออแมนจะรีบไปไหน
ฮะ แม่เราจะไป ขึ้นข้างบนศาลาไหม
อ๋อเราไม่ได้ขึ้นค่ะเราตักบาตรแค่ตรงนี้ให้แม่พี่เนอยู่คนเดียว อุ้ยไม่ใช่ให้แม่พี่เนอยู่ข้างบนแต่ว่าเราใส่ตรงนี้แล้วเรา ก็กลับบ้านได้ ขอบคุณ7 ล้านดวงใจนะคะ นี่ก็หยิบขนมใส่แล้วก็หยิบซองใส่นะลูก ไหมมองทางนี้ด้วยลูก ผู้ยาประทัดประทัด <laughs> เอาเข้าปั้นตกกระจายเลย
ไหนปั้น
อุ้ยตกใจ <laughs> สะดุ้งสะดุ้งเลย
เออปั้นกลับบ้านแล้ว
เอ้าเหรออันนั้นไม่ใช่ปั้นเหรอ
ปั้นไม่มีสีขาว
ไม่
เอ้ามันสีเดียวกันเนาะ นึกว่าปั้น หมานี่ก่อน
ปั้นไม่ผอมขนาดนี้ด้วย
ปั้นมันไม่ตัวเล็กอะ
เหรอคะเหรอคะเมื่อคืนวิ่งหางจุกตูดเลยไม่ได้ยินเสียงประทัดเนาะ ขอบคุณค่ะลานดวงใจนะคะยายเทพอาจจะไม่เห็นคอมเมนต์เด้อพี่น้องมาทำบุญด้วยกันนะคะทำบุญออกพรรษาในหมู่บ้านเนาะค่ะ แค่ไหมมองลูกหลวงพ่อมาแล้วหลวงพ่อมาแล้วลูก หยิบขนมใส่บาตรแล้วก็ซองก็ใส่ย่ามนะลูกนะ
ขนม
สาธุนะคะสาธุ
ข้าวใส่ตรงไหน
ข้าวใส่ตรงไหนเดี๋ยวข้าวใส่ทีหลังลูกเดี๋ยวข้าวมา สาธุค่ะ โอเคเบาๆลูกเบาๆค่ะ ค่ะ ค่ะ แม่ไม้ สาธุค่ะ เอาอันนี้ก่อนนะคะ จึ๊บค่ะ เข้าป่ะเข้าวะ ว่าอันนี้ใส่ อ๋อมันมีอ๋อโอเคโอเค <laughs> บ่เห็น <laughs> ค่ะ สาธุนะคะ ค่ะ นี่อนุโมทนาบุญนะคะ อืม
เปล่าไรตก
จ้ะเบาๆลูกเบาๆลูกโอ้โอเค
ทางแม่
นี่ค่ะ มาค่ะอุ๊ย ไหวไหม
เอาไว้ไหน
อาๆโอเคๆเนี่ยดูลุงเขานั่นเนี่ยเข้ากล้องน่ะเนี่ย <laughs> มันเหลือเหรอลูกมันเหลือ
แล้วมันเหลือ
อะไรอ่ะ
ฝากลุงโตไปไปเราอยู่
นี่อะไรอ่ะ อันนี้อะไร
ฝากลุงโตไปเปล่า
ฮะ
ไม่ใช่ใส่องค์ละอันเหรอ
ก็องค์ละอัน
องค์ละอันเหรอ
อืม
ไม่เป็นไร มันเกินเหรอ อ๋อเมื่อถูกปะ
มา
ที่
อืมมาสาธุ
มันซ้อนกันไม่ได้ลูกต้องถือใครถือเรา
ไป
อุ้ยภูมิได้ทอง
อันเล็กมันเท่ากันบ่มันเท่ากัน
เท่ากันมันเท่ากันขนาดเดียวกัน
อา อ้าว
อันนี้เล็กอยู่
โอ้
อันนี้ก่อนถือก่อน
อา
นี่ไง
อา ไปถ่ายรูปกันก่อน
โอเค
<laughs>
กินได้
อาๆๆ
ก็สวยแท้
อาคือสวยแท้ว่าซั้นขอบคุณค่ะซั้นตั่ว
ขอบคุณค่ะยาย
ค่ะเออ <laughs>
สวยมากเลย ได้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวยายใส่รองเท้าก่อนค่ะ
วันนี้อุ้มไม่มาก
อาๆ <laughs>
เอ้ย เออ
อืม ขอบคุณน้องตรงนู้นขอบคุณ7ล้านดวงใจนะคะ
เอาใส่ในนี้ลูก
ค่ะไปยืนตรงนั้นลูกเดี๋ยวถ่ายตรงนั้นให้ ไปพาเขาไปยืนเดี๋ยวสิถ่ายให้ อ้าวนี่โทรศัพท์หนูอยู่นี่เอาไปถ่ายเลย แอปสั่นนะเอาหน่อยน่า <laughs>
ท่วม ท่วม
ภูมิ
โอ้ย
ไปลูกไป action หน่อยพี่เนนานๆจะได้มาทีนะคะ <chuckles> อืม